ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาแม่สาวหน้ามนและพ่อคนขายไก่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม FIFA Online สี่ นะครับผม มีโหมดใหม่เข้ามาครับผมเป็นโหมดฟุตซอลนะครับผม เป็นโต๊ะเล็กนะครับผม เอาใจสาวกฟุตบอลโต๊ะเล็กกันสักหน่อย เป็นสนามพื้นปูนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ เราสามารถกดเข้ามาเล่น ตรงนี้ได้เลยนะครับ เรากดเข้าไปเลยก็ได้ แต่ ผมถนัดกดเข้าไปในทีมเรามากกว่า พอกดเข้าไปในทีมใช่ไหมครับ เหมือนกันก็ผมไม่ต้องออกไปกดก็ได้ครับผม เรากดข้างในได้เหมือนกันครับ เผื่อเราเพิ่งเล่นแรงออกมาหัวร้อน จะมาเล่นคลายเครียดนิดหน่อยนะครับผม ก็กดเข้ามาตามนี้ได้เลยนะครับ อารมณ์ก็เป็นฟุตฟุตซอลทั่วไปเนี่ยแหละครับผม เล่นกันสี่คนนะครับ แต่เราจะบังคับได้แค่ตัวเดียวนะครับผม แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เราบังคับได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม อ่านี่นะครับผมเรา
แกเคยกินนี่ไหม
จะมีเสียงจากเพื่อนร่วมทีมอีกสามคนนะครับผม
ข้าวซอยน้อยลอยน้ำ อะไร
รวมเราเป็นสี่นะครับ ก่อนอื่นเลย เอ่อ เดี๋ยว เราต้องปิดไมค์เพื่อนก่อนนะครับ
หิวเลย
เผื่อมีคำหยาบขึ้นมานะครับผม กองหน้าที่เราจะเลือกได้ก็มีสามตัวนะครับ ผมจะเลือกเป็น กรุนชาแล้วกันนะครับผม อ่า เพื่อนเรานะครับจะเลือกเป็น กุลิตหรือเปล่า กุลิตดีกว่านะ โอเค เลือกคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ถ้าเพื่อนเราเล่น แรมซี่น่าจะดีนะ ผมว่ากองกลาง โอเค แรมซี่มา ส่วนเพื่อนคนที่สามนะครับผม เลือกเป็นฟานไดนะครับ เอ่อ ส่วนแต้มหรืออัตราการชนะก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า ว่าแต่ละคนชนะมากี่ตาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่ต่อสู้เรานะครับ เราใช้แผน หนึ่งหนึ่งสอง นะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็ใช้ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ส่วนเสียงพากย์ก็จะเป็นพี่เบลขอบสนามนะครับ เป็นคนพากย์นะ
เอาล่ะครับเกมเริ่มแล้วระดับนี้ยังไงก็ชนะปะวะ
ชุดก็จะมีสองสีนะครับผมชุด เล่นคล้ายๆฟุตซอลเนี่ยแหละครับผม เพราะมันคือฟุตซอลเลย
ประตูแรกไม่เป็นไรประตูต่อไปเนี่ยเริ่มจะแย่แล้วนะ
โดนก่อนเลยครับ เปิดหัว
ทำตามแผนที่วางไว้ดิจะได้ชนะสไตล์ปือสะดือโบ
มา มา สุดยอด
ฟอร์มโคตรดีนิ้วโป้งชี้ฟ้าเลยครับวันนี้
โอ้โหแข็งจัด ผมวิ่งมั่วกันไปหมด ระบบอีหยังนี่
ยิงเข้าแล้วไงอ่ะเล่นต่อดีครับ
โอ้โดนไป ลูกสองแล้วครับผม
ใจเย็นๆใจร่มๆเล่นนิ่งๆหัวไม่ร้อนเดี๋ยวบอลมันก็มาเอง
ใช่ครับใจเย็นๆใจร่มๆ เกือบแล้วครับ เกือบลูกลูกที่สามแล้วเมื่อกี้ หน้ามาเพื่อน หน้ามาเพื่อน สวยงาม มาเดี๋ยวๆทรง โอ้โห แข็งจัดเลยอะกองหลังอะ ไปโรนลโด ออกข้างแล้วครับผม เกมนี้ออกข้างนะ โอ้โห
รู้สึกว่าทีมเราโดนกดดันมากไปแล้วนะเนี่ย
ไป โดส่งมา โอ้โห ยิงแบบนี้ ตดหรือเปล่า โอ้ย ลูกที่สามเกือบมาแล้วนะครับ ลูกที่สาม ฟานไดศาสตร์ขึ้นหน้ามา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เล่นบอลสั้น มาเลยเพื่อน โด สวยงาม
โชว์ท่าดีใจหน่อยเว้ย
สองหนึ่งครับผมตีตื้นขึ้นมาได้หนึ่ง ตีตื้นขึ้นมาได้หนึ่งประตูนะครับผม
พี่ตูนเนี่ยสอนมาให้มีความเชื่อเราต้องเชื่อ
แต่ตัวมันค่อนข้างจะวิ่งเร็วมากเลยนะครับผม วิ่ง วิ่งตามบอลก็ไม่ค่อยทันซะด้วย ส่งมา โด โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ตรงเป็นตรงครับ
สองศูนย์ เอ้ย สองสอง นะครับผมตอนนี้ ตีตื้นขึ้นมาอีกสองประตูนะครับตอนนี้เสมอแล้ว
มีลุ้นเพื่อนหน่อยเว้ย
เริ่มต้นนับศูนย์ใหม่นะครับ ฟันได้เอาอยู่ครับผม หน้ามา สวยงาม ส่งสวยๆโรนโด
โอ้โหลูกนี้สุดจะคมจริงๆนะครับ
โดจัดโอ้โหไม่เข้านะครับผม เหนียวไกลเมื่อกี้ โอเคนะครับผมหมดไปแล้วครึ่งแรก
ก็สไตล์ทีมผมนะครับ วอร์มครึ่งแรกโชว์ของครึ่งหลัง
โอ้โห เรานี่เปอร์เซ็นต์น้อยสุดเลยนะครับ หกจุดเจ็ด นะครับผม แต่เท่าฟานไดนะ เปอร์เซ็นต์เยอะสุดก็เป็นโรนัลโดนะครับ
ใจเย็นๆ calm down calm down ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
ครึ่งหนึ่งจะมีสาม นาทีนะครับผม ส่งสวยๆ
วันนี้เราควบคุม control เกมได้สุดยอดเยี่ยมยอดสองผมแบบสุด
มีหนึ่ง ไม่มีหนึ่งประตูเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เรา
สร้างโอกาสบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างชัยชนะ
ขอเพื่อน อืม โอ้ย แย่งบอลจากเท้าได้ดีมากเลยนะครับผม เกือบโดนแล้วครับอีกลูกหนึ่ง ขออีกรอบเพื่อน สวยงาม โอ้ สามเหลี่ยมครับผม
สุดยอดครับขนแขนนี่ stand up เลยขนลุก นะเวลานำแล้วค่อยๆเล่นใจร่มร่ม
เกมค่อนข้างเร็วนะครับผม เล่น เล่นโหมดนี้นะ เกมจะเร็วมาก โดมา เราซัดไปสองแล้วนะครับผม
โอ้ยิงแบบนี้แฟนๆร้องกันคอหอยแทบแตก ชัยชนะอยู่โคตรใกล้เลย เดียว
เราส่งแอสซิสต์ให้โดมั่งนะครับ โอ้ เกือบครับผมโด โด
แฮตทริกครับงานนี้นะฮะห่อลูกบอลใส่กลับบ้านเลยด้วยของงามๆเฮ้ยฝั่งถอดจอยปล่อยคีย์บอร์ดแล้ววะเล่นแบบนี้เนี่ย
สวยงามครับ เราโดนนำก่อน สองศูนย์ นะครับตอนนี้เราห้าสองแล้ว แน่นอนว่าเกมมัน ค่อนข้างเร็วแล้วรูปแบบเกมมันเลยแบบมั่วๆหน่อยนะครับ มันบังคับค่อนข้างง่าย มันไม่สิ บังคับค่อนข้างลื่น
ขอร้องละวะอย่าปล่อยให้มันได้จังหวะไปมากกว่านี้กดดัน เกมป้องกันยังไม่แข็งแกร่งพอนะปรับปรุง
โดนตีตึ้งขึ้นมาแล้วครับผมสามห้า
เฮ้ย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 เสียอีกลูกไม่ได้แล้วนะ
นะ เนี่ยบางทีผมก็ลืมตัวนะ วิ่งออกนอกสนามตลอดเลย
เฮ้ย
เออ
คุมเขาหน่อยดิให้เขาสอยไปสามได้ยังไงกันเนี่ย
กองหลังส่งอย่างนี้
ใจร่มๆกันนะพ่อหนุ่มสามัคคีคือพลังท่องไว้
ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับผม ขวางมา
ทำไมมันส่งเหมือนเป็นเรื่องง่ายจังวะน่ะ
นี่ผมกองหน้าหรือกองหลังวะเนี่ย โดยืนหน้ายาวๆครับผม
มันต้องยิงแบบนี้ครับผมเขาหน่อยอย่าปล่อยให้เหลิง
สุดจัดเลยโกตัวเนี้ยหนึบ ส่งมา ส่งมาเพื่อน แรมซี่ โอ้แรมซี่เลือกยิงเองนะ มาเลยหนู โดลากมา ส่งบอลสวยๆ โด ปัดมา อืม โอเคครับ สกัดได้ เป็น counter attack ที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับโหมดนี้ สนามมันเล็กมาก
ลักษณะดีส่งสวยรวยเสน่ห์เท่จริงๆแบกทีมมากๆฮะ
เตะมุมกินเวลาได้ไปแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ ฟันได้ไม่เข้า ฟันได้ไม่วิ่งเข้าชน
เฮ้ยไง ยิงเข้าแล้วไงอ่ะชนะให้ได้กันละกัน
อืม ตีเสมอจนได้ครับผม ห้า ห้าต่อห้าแล้วนะ
งานเริ่มหยาบแล้ว
จริงครับ เริ่มหยาบแล้วครับ
เข้าทิพ
แฮตทริกครับผมเรา
แบบนี้เขาเรียกสุดจัดประหลัดสั้นไปสามดอก โอ้โหวันนี้มันเป็นวัน
การชานะครับผม แฮตทริกแล้วครับแมตช์นี้ โอ้ยิงจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะครับผม
นี่มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมกระเทียมทอดมากๆรอดูแมตช์หน้าเลยแบบนี้
แน่นอนครับผม โอ้ เอ็ม วี พี เป็นโรนัลโดนะครับผม โรนัลโดทำประตูไปสามนะ แต่เราก็ทำไปสามเหมือนกัน แฮตทริกเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับโหมดใหม่ใน FIFA Online สี่ นะครับผม ก็ถามว่าสนุกไหมก็สนุกระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเอาไว้เล่นคลายเครียดก็ดีนะครับผม หรือว่าจะเอาไว้เล่นสนุกสนุกกับเพื่อน เล่นได้ตั้งสี่คนนะครับผม ถ้ารวมเราด้วยนะครับ ตั้งสี่คนเลยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดไมค์พูดกับเพื่อนร่วมทีมได้ หัวร้อนก็ด่ากันได้ หรือว่าจะหาเพื่อนคุยในนั้นก็ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Subscribe กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ